ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนทุกทุกช่องครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมมาแล้วมาแล้วอ่าเป็นไงบ้างพี่น้องอ่ารัฐบาลไทยเพิ่งออกไป เนาะมันมาใครมีโชคมีหมานบ้างสี่หกสี่หนึ่งเนาะอ่าใครมีโชคเนี่ยพี่น้อง อ่า อ่ายินดีนำ อ่าใครที่ยังไม่มีงวดนี้รอต่อไปครับ เนาะเอามื้อนี้เสาร์ที่สองนะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ทีมงานมา ติดตามแนวทางลาวพัฒนา อ่าประจำวันที่สองสิงหาครับผม จะมีสามเซียนประจัญบานครับ <coughs> ร่วมกันเลยเอาไปพิจารณาเบิ่งมักของเซียนใดกะ จัดนำเซียนนั้น มีเพิ่มเติมพี่น้อง อ่าหนึ่งเซียนขาดปั้ดสองเซียนฟ้าปี้น อ่า สาม เจ๊เหงียน เนาะทั้งนี้ให้นั่น รัฐบาลไทยพี่น้องคนเสียดายทั้งประเทศได้โทรมาหาแอดมินเสียดาย ที่เพิ่นให้ อ่าเกือบสามตัวแตก ศูนย์ สี่สองพี่น้อง เนาะแต่ว่าหกสี่ก็มีครับ ระดับเสียดขาดปัดได้พี่น้องเด้อ รัฐบาลไทย เนาะ กดรอไว้เลย เนาะไม่อีกไม่กี่วัน เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเซียนขาดปั้ดเอาวันนี้เรามาติดตามเล่าน้ำเพลิน เนาะพี่น้องเด้อฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องสำหรับ เจ๊เหงียน เขาวิ่งพี่น้องเขาเรียกวิ่งวิ่งหกลาง อ่าเพิ่นว่าอ่าเพิ่นจะมีโชคอยู่ เนาะ แล้วก็เลขที่ว่าปู่มาฝันบอกอ่าอย่างหนึ่งสี่สองหนึ่งสี่หนึ่งนะพี่น้อง โอ้ย เนาะเพิ่นเพิ่นเอาไปตั้งประเทศ เสียดายเนาะตามมื้อนี้เจ๊เหงียนก็มีแนวทางต่างประเทศเล่าให้คือกัน อีกท่านหนึ่ง อ่า พึ่งงวดแรกพี่น้อง อ่าเซียนฟ้าปิ้น ปิ้นอีหลีสมซื่อเพิ่นลงช่องเป็นงวดแรกบอกว่าปีนี้ยังไม่หลุดไม่เข้าบนก็เข้าล่าง เข้าเต็มๆอีกแล้วอันนี้ก็เกือบแตกสามตัวสำหรับเซียนฟ้าปิ้นรัฐบาลไทยและพี่น้องเด้อ อ่ากดติดตามไว้เลยเซียนฟ้าปิ้น อ่า อีกเมื่อกี้เมื่อก็จะลงให้ได้พี่น้องเด้อกดติดตามไว้ อ่าสมคำลำลือเพราะว่าเพราะว่าปีนี้ยังบ่ทันได้หลุด กับบ่ทันหลุดอีหลีพี่น้องเข้าเต็มๆเนาะ อ่าเกือบสามตัวชุดนี้ อ่า นะพี่น้องเนาะเซียนฟ้าปี้นแต่ว่าวันนี้เรามีแนวทางต่างประเทศจากเซียนฟ้าปี้นมาพร้อม มันก็เลยเป็นสามเซียนประจันบาน อ่าเด้อพี่น้องเด้อเฮา มาพิจารณาเบิ่งว่าพี่น้องตามเซียนท่านใดเฮาเอาไปฟังฟังเบิ่ง เนาะมีเซียนอ่าขาดปั้ดแล้วก็เจ๊เหงียนแล้วก็เซียนฟ้าปี้นพี่น้อง เนาะสามเซียนเลยสำหรับแนวทางต่างประเทศเย็นนี้เฮาเอาไปวิเคราะห์แคปหน้าจอเอา อ่าพี่น้องมักผู้ใดติดตามท่านใดอยู่อ่าก็รอ ลองเบิ่ง เพิ่นให้มาแล้ว นะ สำหรับ ลาวขาดปั้ดครับ ใครที่อ่าอยากวิ่ง ก็คือวิ่งห้าได้พี่น้องเด้อสำหรับมื้อแรกนี่ วิ่งห้าครับผมจับคู่ให้หาสี่ หกห้า แปดห้า ห้าสาม ศูนย์ห้า แล้วก็สี่หนึ่ง แล้วก็มีสี่ตัวด้วย สี่ตัวก็คือสี่หนึ่งแปดห้า ไม่ต้องถามว่าเน้นตัวไหน ให้พิจารณาเอา ทางช่องให้เป็นแนวทางเอาเส้นขาดปั้ด อ่า แคปหน้าจอเอา แล้วพี่น้องเด้อ ไม่พูดมากน้ำลายเหนียว อ่าบางคนว่ายกเถิดว่าสั่นเลย <laughs> เอาพี่น้องนี่แคปหน้าจอครับเซียนขาดปั้ดลาวเย็นนี้ วันที่สองเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ ช่องนี้เป็นไงเห็นไหมอ่านี่คืออ่า ลาวครับผม ขาดปั้ดมาเรียกนี่ อ่า วิ่งหา แล้วพี่น้องเด้อสี่ตัวก็คือชุดนี้พี่น้องพิจารณาเอา เนาะเอาเซียนท่านต่อไป อ่าเจ๊เหงียนครับ ให้มาสดสดร้อนๆจับคู่ให้สามชุดอ่าสามตัวสามชุด เนาะพี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเพื่อน ใครที่ตามเจ๊เหงียนเนาะ ก็ อ่าเพิ่นให้สามตัวมาสามชุดพี่น้องอ่า หนึ่งสี่เจ็ด สองสี่แปด สองแปดสี่อ่าสองแปดสี่หนึ่งสี่เจ็ดสองแปดสี่ศูนย์ แปดหกครับ เนาะสำหรับเจ๊เหงียนครับผมเนาะจับคู่ได้ก็คือสี่หนึ่งอ่าสี่เจ็ด แปดหกแปดสี่ เนาะของเจ๊เหงียนครับ เอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนนั่นแหละเนาะเอาแคปหน้าจอครับ ถ้าใครติดตามเจ๊เหงียน ถ้าออกมาวิเคราะห์พี่น้องเนาะว่าจะตรงใจกันไหม อ่า เนาะตรงใจกันไหม เลขวิ่งเพื่อนว่าหันพี่น้องรัฐบาลไทยถือว่าแม่นยำฟันหกล้านพร้อม รัฐบาลไทยงวดนี้มาแล้วแต่ว่ารอติดตามเนาะของเจ๊เหงียนครับ ฝันแล้วพร้อมพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ เอามาตามมือแรงค่ากับเขามือแรงของเจ๊เหงียนครับ สุดสี่ตัว หรือว่าพี่น้องจะวิ่งเอาตัดเอาที่นี่ก็ได้ถ้าไม่ถูกใจนะ ตัดเอาครับผมเพิ่นตัดให้ สำหรับของเจ๊เหงียน เนาะเราจะไม่พูดมากเราจะไปไวๆ เอฟ ซี งุนงิดครับแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของเจ๊เหงียน อืม อย่าลืมว่าสามเซียนประจัญบาน เนาะ ใครจะแน่ อ่าตัวตัวใดจะตรงกันให้พี่น้อง แคปหน้าจอเราเอาไปว่างใส่กันว่าอ่าเซียนผู้นี้เพิ่นให้เด่นตัวใดเด่นตัวใด เนาะ อืม ให้จับคู่เอาอ่าถ้าใครไม่ชอบก็จับคู่คู่ในสามตัวนั่นแหละเพิ่นว่าฝากมาสั่นพี่น้อง อ้าวสำหรับเซียนฟ้าปี้นพี่น้อง ลงลาวเป็นงวดแรก ของเพิ่นจะเด็ดที่กันรัฐบาลไทยก็ แม่นสมคำล่ำลือ ตั้งแต่มกรามายังไม่หลุด เข้าเต็มๆอ่า รัฐบาลไทยก็รอเดี๋ยวเพิ่นจะ ลงให้ได้พี่น้องเด้อ ได้ยินว่ายันดังเมื่อสั่นพี่น้อง <coughs> รอครับผมรัฐบาลไทยแต่ว่าวันนี้เฮามาลองฟังว่าเซียนฟ้าปิ้นนี่แนวทางต่างประเทศเพิ่นจะแม่นสมคำล่ำลือบ่ <coughs> เข้าแทบทุกงวดเข้าแทบทุกวัน บางวันมีบนมีล่าง เพิ่นว่าสั่นพี่น้อง เอาอันนี้ชุดเต็ม ชุดวันจันทร์ ชุดวันพุธชุดวันศุกร์จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้วันศุกร์ครับ จะหลายคู่เนี่ยพี่น้องแต่ว่าคนว่าไม่มีหลุดแน่นอน เอานี่ ชุดเต็มสิบสองชุด เนาะพี่น้องเนาะสำหรับเซียนฟ้าปี้นอ่า ชุดเด่น ก็คือแอดมินจะเอาสีแดงไว้พร้อม ชุดรองคืออยู่แถวนี้ ให้ลงมาแถวนี้นะพี่น้องเด้ออ่าชุดเด่น อ่าไล่เป็นลักมาเลยเอาแคปหน้าจอครับสำหรับเซียนฟ้าปี้นอ้าว พี่น้องมักชุดนี้ แคปไว้ครับ เนาะ นี่ชุดเด่นชุดรอง อ่า เสื้อฟ้าปีนครับ อ่า จะแม่นคือรัฐบาลไทยว่าพี่น้อง อันนี้คือสามเซียนประจัญบาน อ่า เอามาพิจารณาเอามาให้พี่น้องแคปหน้าจอเอา เนาะ สามเซียนประจัญบานอันนี้ของอ่า เซียน ฟ้าปี้นครับ เอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสุขุสุคน เนาะ ฝากตอนได้พี่น้องเด้อให้เป็นแนวทางเท่านั้นมักกะจัดขัดกะพันอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทีมงานเอามาเบิ่งว่าสามเซียนนี้ใครจะเข้าบนใครจะเข้าล่าง ว่าสั่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าโชคหมานนำด้วยลำด้วยครับผมสำหรับมื้อแรกนี้เนาะสำหรับรัฐบาลไทยตลอดติดตาม สำหรับคลิปนี้โชคหมานครับสวัสดีครับ